กำลังเสริมจากมนุษย์โลกมาแล้ว นี่เลยกลุ่มเซ็นทรัลร่วมกับ UNEP รณรงค์ชวนลงมือทำเพื่อโลกใบเดียวของเรา ภายใต้แคมเปญ Love the Earth รักนะน้องโลกอะเฮ้ยและเพื่อเป็นการบรรลุเป้าหมายในการรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน กลุ่มเซ็นทรัลและบริษัทในเครือ ร่วมกับโครงการสิ่งแวดล้อมแห่งสหประชาชาติ UNEP รณรงค์เชิญชวนทุกคนร่วมกันลงมือทำเพื่อลดผลกระทบสิ่งแวดล้อมจากการใช้ชีวิตประจำวันเพื่อโลกใบเดียวของเรา ตอกย้ำนโยบายด้านสิ่งแวดล้อมของกลุ่มเซ็นทรัลกับแคมเปญ Love the Earth ภายใต้โครงการเพื่อสังคมหลัก CentralTham ในการลดปริมาณขยะ การเพิ่มพื้นที่สีเขียว และฟื้นฟูป่าผ่าน 3 ธีมหลัก Better Living Better Shopping Better Traveling เฮ้ย มันจึ้งมาก คุณพิชัยจิราธิวัฒน์กรรมการบริหารกลุ่มเซ็นทรัลกล่าวว่า กลุ่มเซ็นทรัลจริงจังในการขับเคลื่อนนโยบายด้านสิ่งแวดล้อม และระบบเศรษฐกิจหมุนเวียน ด้วยการลงมือทำผ่านการดำเนินโครงการและการดำเนินธุรกิจต่างๆ ของบริษัทในเครือ ได้แก่ CentralRetail CentralPattana และเซ็นทาร่า โอ้โห ดูการผลิตกำลังกันสักก่อนฮะ จริงจังขั้นสุดบอกเลย เราจะมานิ่งดูดายกันไม่ได้แล้ว ต้องลงมือทำวันนี้เพื่อวันพรุ่งนี้และอนาคตที่ดีขึ้น เริ่มเลย 3 ธีมหลักที่ได้กล่าวไปตอนต้นนั้น มาลองไล่ดูกันทีละธีมเลยนะครับ Better Living ปรับเปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต สู่วิถีการบริโภคอย่างยั่งยืน เริ่มต้นที่ตนเองด้วยการคัดแยกขยะ การลดการใช้พลังงาน และการเพิ่มพื้นที่สีเขียว Better Shopping ช้อปปิ้งแบบรักโลกง่ายๆ ด้วยการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม สนับสนุนสินค้าท้องถิ่น วางแผนการช้อปปิ้งล่วงหน้า และซื้อเท่าที่จำเป็น Say no to plastic bags อะไรแบบนั้น Better Traveling ชวนท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน แบบฉบับ Green Tourist ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการท่องเที่ยวอย่างมีความรับผิดชอบ และลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ยังไงนะเหรอ ก็เช่น ท่องเที่ยวชุมชน ท่องเที่ยวเชิงนิเวศ สนับสนุนสินค้าและบริการของชุมชนนั่นเอง ดูเหมือนตอนนี้โลกของเราจะเริ่มยิ้มแย้มแล้ว ลองไปดูไฮไลท์โครงการหรือกิจกรรมที่แต่ละที่ได้ดำเนินการไปกันดีกว่าครับ ทางบริษัท Central Retail Corporation จำกัดมหาชน มีการซื้อตรงผลผลิตทางการเกษตรจากเกษตรกรและชุมชน ช่วยลดการสูญเสียและลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกจากการขนส่ง มีการจำหน่ายสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ส่งเสริมสินค้าเกษตรอินทรีย์และสินค้าโอท็อปปลอดการใช้สารเคมี และได้รับรองมาตรฐาน และนี่เลยมีแคมเปญ Say No to Plastic Bag งดแจกถุงพลาสติกแบบใช้ครั้งเดียวทิ้ง มีการเปิดจริงใจ Farmers Market ไปแล้วถึง 27 สาขา เปิดโอกาสให้เกษตรกรในท้องถิ่น ได้มีพื้นที่จำหน่ายสินค้าปลอดภัย ปลอดสารพิษ และเกษตรอินทรีย์ นอกจากนี้นะ ยังมีการใช้รถ EV Trucks รถบรรทุกไฟฟ้าพลังงานสะอาด ลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์อีกด้วย บริษัท CentralPattana จำกัดมหาชน มีการร่วมมือพัฒนานวัตกรรมด้านการจัดการพลังงาน และสิ่งแวดล้อม สู่การยกระดับศูนย์การค้า สู่มาตรฐานอาคารสีเขียวระดับสากล หรือ LEED ได้แก่ Central World และโครงการในอนาคตอีกด้วย มีการใช้พลังงานสะอาดและใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพ เช่น การใช้โซลาร์เซลล์ในศูนย์การค้าปัจจุบัน 17 สาขา โดยตั้งเป้าจะติดตั้งให้ได้ทุกสาขา ตั้งเป้าผลิตพลังงานสะอาด เทียบเท่ากำลังผลิตพลังโซลาร์เซลล์จากเขื่อนสิรินธรเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้ยังมีเป้าหมายที่จะเป็นองค์กร Mixed Use Developer รายแรกสู่ Net Zero ภายในปี 2050 ด้วยแผนระยะยาว ตั้งเป็น Net Zero Carbon Emission ผ่านการลดการใช้พลังงาน สารที่ทำลายชั้นบรรยากาศ และส่งเสริมการใช้พลังงานสะอาดอีกด้วยครับ บริษัทโรงแรมเซ็นทรัลพลาซ่าจำกัดมหาชน เซ็นทารารีเซิร์ฟสมุย เปิดตัวในคอนเซปต์ Plastic Free Resort ลดการใช้พลาสติกแบบ Single Use สปาออร์แกนิก โดยเฉพาะ Fresh Garden Therapy ที่ลูกค้าสามารถเลือกส่วนผสมของทรีทเมนต์ได้เองจากสวนสมุนไพรของรีสอร์ท โดยเดินไปเก็บเองจากสวนสมุนไพร พร้อมเรียนรู้เรื่องสมุนไพรอีกด้วยนะ และทั้งสวนสมุนไพรก็เป็นออร์แกนิก แถมยังเป็นแหล่งวัตถุดิบสำหรับใช้ปรุงในห้องอาหารของรีสอร์ทอีกด้วย อันนี้คือเก๋มากๆ แล้วก็ยังมีอีกหลากหลายโครงการ เช่น โครงการคัดแยกขยะ โครงการลดการสูญเสียอาหาร การจัดการอาหารที่ยังรับประทานได้ โดยบริจาคให้กับ SOS Thailand เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ และอื่นๆอีกมากมาย กลุ่มเซ็นทรัลและบริษัทในเครือ พร้อมขับเคลื่อนโครงการด้านสิ่งแวดล้อมได้ครอบคลุมทุกมิติ เพื่อให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน มุ่งสู่การเป็นองค์กรสีเขียวอย่างเต็มรูปแบบ ต้องบอกว่าเป็นการร่วมมือกันอย่างจริงจังเวอร์วังมากเลยนะครับ จากการร่วมมือจากหลากหลายหน่วยงานจริง ๆ แต่ถึงอย่างไรท้ายที่สุดแล้ว การที่โลกของเราจะมีสิ่งแวดล้อมที่ดี มีทรัพยากรธรรมชาติคงอยู่อย่างยั่งยืนได้นั้นจำเป็นอย่างมากที่จะต้องอาศัยการร่วมมือกันจากทุกคน ช่วยกันทำคนละไม้คนละมือ ลงมือทำวันนี้เพื่อวันพรุ่งนี้และในอนาคตที่ดีขึ้น เพื่อโลกที่น่าอยู่ของพวกเราที่มีเพียงใบนี้ใบเดียวกันนะครับ รายการ Have a Good Day วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ